เอ้า ไปนานจัง
แย่งแหวน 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 มึงก็บ้านไหนเหมือนกันเหรอ แย่งแหวน ในซอย
พันสองพันสอง
คันช่องคันช่อง
โทรตามมา
นี่คือนี่คือโปรแล้วว่ากูขี่
ข้างหน้าข้างหน้าจริงๆได้ได้อยู่นะเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ลงมาได้อีกอีกชั้นหนึ่งเนี่ย
เด่นเลยนะบอกเลย
ลงมาได้อีกชั้นหนึ่งเนี่ยเห็นเนี่ย ลงมาได้อีกชั้นหนึ่ง เราจะได้ไม่ต้องเห็น เออนั่นแหละได้โอ้ต้องได้หมดแล้วลูกฉะนั้นก็ออก น่ะได้เลยเห็นไหมคะลูก ยี่สิบ ยี่สิบเก้า กำลังดีไม่เยอะ สี่สิบขึ้นไปมันเยอะเกิน ยี่สิบเก้า สี่เจ็ดยี่สิบแปด เศษสองใช่ไหมเศษหนึ่งใช่ไหม ที่จับกลุ่มสี่คนต่อหนึ่งกลุ่ม เศษหนึ่งคนใช่ไหมคะ ถ้าถ้าหนึ่งคนก็อีกกลุ่มหนึ่งห้าคนอ่ะ หรือจะเอาสามสามสาม แล้วแล้วเสร็จ
สี่
ฟัง
ใครบอกว่าใครบอกว่าสี่ยืนขึ้น
เอกฉันท์สุด
แปดกลุ่มนี้โอเคอยู่เพราะว่าไงคะเพราะเวลาเราไลฟ์ชั่วโมงอย่างสมมติว่าให้คนละสิบนาทีเนี่ยแปดกลุ่มมันก็ไปแล้ว ชั่วโมงครึ่งละ เดี๋ยวพวกเรากว่าจะเตรียมทำท่าทำทางเตรียมอุปกรณ์อีก เอาตามเพื่อนหน่อยลูก
ตามไม่ไหล
ว่าจะไปไกลค่ะ
ครูวางโทรศัพท์ลงก่อนก็ได้นะคะครูปวดแขน
เอาไม่เป็นไรลูกมานี่เรียกมาเข้ามาเอาเอาเอาเข้านี่ก่อนเลยแล้วค่อยถ่ายทีหลัง ไปอีกหนึ่ง
ของมาบ้านเนาะ
สงสัย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พวกเราเคยเข้าเรียนห้องหนึ่งศูนย์สี่ห้าไหม มันเป็นเครื่องของโรงแรมมีอยู่ยี่สิบเครื่องแต่เครื่องไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราเล่นเราเล่นเอเอ โทรศัพท์ตกแต่งโทรศัพท์เรามาคิดหนึ่งชั่วโมงเรามาคิดหัวข้อเราคิดนั่นคิดนี่เสร็จแล้วอีกหนึ่งชั่วโมงไปห้องหนึ่งสามหนึ่งแล้วก็ลงจากตึก ตึกตึกสิบไปหาตึกหนึ่ง นะคะ วันพฤหัสเจอกันอยู่ชั้นสามนะคะ ห้องหนึ่งสามหนึ่งอยู่ชั้นสามนะคะ
จะเอาทานอยู่ละ วิญญาณวิญญาณ วิญญาณ
แบบไหนก็ได้ นั่น
เอา
ปกติพวกเราไปเข้าห้องน้ำที่ไหนคะ ตึกข้างล่างมันเหม็น มันเหม็น ไปเข้าตึกสิบมันสะอาด โอ้ย
เพื่อนไม่ได้รอเลยเพื่อนไม่ได้รอ
เพื่อนไม่ได้รอเลยไม่ได้กดดัน
เพื่อนไม่ได้รอเลยไม่มีใครรอเลย
สายตาเพื่อนไม่ได้รอไม่ได้รอ
คนนู้นคนนู้นไม่เกี่ยว
เออ เราเราทำสามแถวอย่างนี้เห็นกันทุกคนเลย
มีผู้เดียวเข้ามา เขาฉีดยา